อ้าวแล้วก็ทำ
ต้นไม่ยอมมา
อ่า
มานี่เลยไม่ยอมมากินกับหนูไปเลย
มีหลายสถานที่นะครับไปรับอาหารมาแล้วก็มาวางไว้
อะไรนะพี่โนอะไรนะ
ไม่จำเป็นต้องไปรับของกัน
ไปเนี่ย อ้าว ถ่ายแล้วเดินนานนะ
คือเรากลัวจะไม่พอเดี๋ยว
ทำอย่างนี้ด้วย
ยืนยันว่า
ไป
ข้าวปลาอาหารขนมนมเนยวันนี้
ทำเนี่ย อุ้ยอย่าทำ
มากเพียงพอที่จะบริการพวกเราทุกคนได้นะครับ
มันร้อนอ่ะ กระเป๋าเลย เองเอาแล้วช่องมาเวียนต้องพอดีครับกินกับมันก่อน ไก่มันร้อนแล้ว แมวไก่มานี่หายไปไหนมาตั้งนาน น้อง เฮ้ยปล่อยมาเว้ยปล่อยมา เฮ้ยนานา โอ้ยไก่ร้อน ให้เรา
ต้องบอกว่า YouTube อันนี้ตั้งชื่อว่าตัวกินไก่
กูไม่มีไก่อ่ะ สภาพเลย
เมื่อวานนี้เราสัญญากันแล้วนะครับว่าเราจะรับประทานอาหารอยู่ในบริเวณนี้
ไก่ ไก่ เอาวงเล็บด้วยตอนแรกไงที่เรานั่งยองๆกันกินนะ
ไม่
ถ้านั่งไปวงกลมแล้วก็ยองๆแล้วก็กิน อยากถึงอ่ะ
นะครับตอนนี้มีน้ำจาก ซุ้มของซุ้มป้ากลิ่นนะครับมาบริการนักเรียนท่านใดที่ ยังไม่มีน้ำดื่มขอเชิญเลยนะครับเชิญไป รับ ได้ที่ซุ้ม
ร้อนเล่นไปเป็นสิบ
ของป้ากลิ่นนะครับ ป้ากลิ่นเราบริการพวกเราอยู่
เดี๋ยวรอหยุดขาย
เข้าแถวเลยครับเวลาจะรับบริการสิ่งใดให้นักเรียนเข้าแถวให้เรียบร้อย ฝึกไว้นะฮะ
ก็กลับบ้านเลย ถ้าไงกลับบ้านเลย
ของแล้วก็มีน้ำนะครับของป้าสุนะครับ
เขาใส่แป้ง
ที่ ทุกวันก็มาบริการเราที่โรงอาหารวันนี้มาบริการให้พวกเราฟรีนะครับของป้าสุ นะครับก็ขอขอบคุณ
อะไรอ่ะ
ด้วยนะครับทุกท่านเลยนะครับที่ นำสิ่งของแล้วก็นำข้าวปลาอาหารขนมนมเนยมา บริการนักเรียนของเราในวันนี้นะครับ
กินน้ำบ้างเด็ก ได้กินน้ำพี่แก้วเดียวใครกินเลือดช่องมากน้ำคนเดียวใช่ไหมเนี่ย เขาด้วยเขาด้วยสามแก้วน้ำช่องใส่น้ำแข็งเยอะๆด้วย ทุกคนเลยถามนะ ลองเอาเพลงแต่มาเจอเธอเธอแต่ความสำคัญของใจตรงไหน จะมาเจอไก่ ไป ไปเขาลงก่อน ก่อน
นะครับด้านหน้านี่มีซุ้มไอศกรีมด้วยนะครับ อย่าลืมนะครับมาบริการไอศกรีมวันนี้นะครับ
ไก่หล่อนไก่หล่อน ไก่หล่อนพื้น
ท่านผู้ปกครองที่มาร่วมงานในวันนี้นะครับถ้าเกิด
ทุกคนเลยทุกคนเลย
ลองเดินดูนะครับ ซุ้มใดที่ มีอะไรถูกใจก็ ขอใช้บริการดูนะครับ เพราะอาหารการกินของเราเยอะมากวันนี้ นอกจาก หลายท่านที่ นำขนมนมเนยมา บริการแล้วนะครับบางท่านไม่ว่างที่จะ นำมาบริการนักเรียนในวันนี้
เฮ้ยเปียว